อืม
ย้อนมันทางอยู่
สวัสดีครับมาเบิ่งผลเพิ่นยามดางพี่น้องโอ้
ถ่ายคลิปครั้งเจ้าเนาะโอ้
เอาแผนกถ่ายคลิปเนาะให้
ถ่ายคลิป
เออให้พี่น้องเขาได้เห็นแม่พุ่นน่ะ
เออ
ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆมาเอาไปป่นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้ใดเห็นแล้วมามามาโทรมาสั่ง
โทรมาสั่งถ่ายคลิปโลด
เออ
เอ้ยปลาเข็งติดด่างพี่น้องเอ้ยปลาเข็งติดด่าง
ปลาเข็งติดด่างมีแต่ตัวใหญ่ๆบ้านเนี่ย
เออ โอ้ยเดี๋ยวจะออกคลิปกันเนาะบัดนี้เนาะเนาะ
โอ้ยลงคลิปไปเห็นทั่วโลกพุ่นเด้เจ้า
ถ่ายคลิปลงถึงทั่วโลกเลยแหละเห็นหมดแล้ว
แม่นเห็นหมดแล้วเนี่ย
ครับ ปลาเข็งแหละครับติดด่าง
เอา มาเบิ่งการหาอยู่หากินครับพี่น้อง
เออ
ไทยบ้านทางกาฬสินธุ์หาอยู่หากินกันจังซี่ละไปบอกมันจากบ้านน้ำเนาะ
ครับ
คันบ้านโคกก็สิหาปลูกอ้อยปลูกมัน <laughs> บ้านน้ำก็หาปูหาปลา
ครับมันอยู่ใกล้เขื่อนลำปาว ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่มันด่างห้างมันถึงตัวใหญ่อยู่
แม่นตัวนี้ใหญ่เป็นตะปนแซ่บสองตัวก็พออิ่มหมดแล้วเน่ะ
ครับผมคนอิ่มผู้เดียว จะปลดยากจักหน่อยปลาเข็งติดด่างวะ
ปลดยากตัวมันนั่น <laughs> อันก้างมันหลายทีอันเขาเอิ้นหยังก็ก้างคีบหลังมันน่ะ
ก้างคีบหลังมันแล้ว
เออ
ก้างคีบหลังมัน
ปลดบ่ดีมือบาดพุ่นนี่
โอ้ยบาดมือซอยย้อนผู้เดียว
เออ
ลงคลิป ปลดยากเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าปลดยากเลย
ถ่ายลงไป
มันนำบอกใช้ถุงมือดิไข่อยู่
เออ
สิปลดง่ายกว่านี้มันบ่มือนี่
แม่นต้องต้องใส่ถุงมือจักหน่อยเนาะ
แม่นมันสิปลดง่ายนะ มันบ่มื่นว่าไงมันสิบ่มื่นมือเฮา
แม่น เอาให้พี่น้องได้มาเห็น วิวบรรยากาศงามๆยามมื้อเช้า
ครับ
กับการยามด่างหาอยู่หากิน
แต่ว่าปีนี้อยากหนาวเนาะจอบ่
เฮ้ยหนาวตัวสองมื้อแล้วมื้อวานนี่ก็เย็นจ่อยๆมื้อนี้ก็เย็นเนาะท่าน
แม่นออกออกเย็นๆออกหนาวจังว่า น้ำน้ำลงน้ำออกอายถ้วยๆเรื่องเช้านี่
แม่น
น้ำออกเย็นออกออกอายได้ว่าบ่นั่น
ขึ้นควนทวนทวนหมดแล้วว่าติ <laughs> แต่แต่ยามมื้อเช้าเนาะ
แม่นน้ำเช้าอายถ้วยๆได้น้ำ
ข่อยว่าสิออกมาไล่อยู่หม่องข่อยเคยมาไล่นี่ห่มซ้ำสาข่อยยังบ่มามันหนาวแฮง
หนาวแฮง
เออข่อยนั่งไล่อยู่เฮือนข่อยเฮากันแล้ว ลงไล่แล้วพอดีลูกสาวว่าพ่อเอารถไปล่องให้แน่รถมันเป็นหยังบ่ว่าซั่นก็เลยล่องขี่ลงมา
เออ
พอดีพกโทรศัพท์มานำมาเห็นเจ้าก็ได้อีกหนึ่งคลิปซั่นตัว
ตามเขาถ่ายคลิปเนาะผมเบิ่งเขาถ่ายคลิปเขาได้เงินเด้ครับ
ก็ได้อยู่
อืม
ผู้เฮ็ดได้ก็ได้ ผู้เฮ็ดบ่ได้ก็หลาย
ตามผมเบิ่งเขาถ่ายคลิป
โอ้ปลาเข็งติด
มีคนโอนเงินเขายามสิ้นเดือนมาเขาโอนเงินเขาได้เงิน
แม่น
ก็ไล่เป็นประโยชน์ได้หรอว่า
เอาเฮ็ดให้มันได้เงินมันก็ได้ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้เงินก็บ่ได้ล่ะผู้ เฮ็ดบ่ได้เงินก็หลาย เฮ็ดบ่ติดตามผลงานเจ้าของจังซี่แหม
เออแม่นอยู่ดอกแม่นเขาเจ้าล่ะ
อันนี้ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดเอาคักๆมันได้อยู่เด้
แม่น ตามฟังเขาเจ้าว่ามันได้เงินเด้แต่ว่าไล่คิดต่อไล่เป็นประโยชน์เด้ล่ะ
ครับไล่ให้เป็นประโยชน์จังซี่แล้วเนี่ย
ไล่บ่เป็นประโยชน์ก็ถือเขาด่า
มีวิถีชีวิตบ้านเฮาก็นำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเขาก็ได้เห็นกันจังซี่แล้วเนี่ย
ครับ แม่นอยู่ดอกมันในวิถีชีวิตการการ
เออการหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนี่ย
แม่น
ผู้นำเสนอเป็นก็ได้ประโยชน์ได้เงินพร้อม ผู้ลางคนก็ลงไปพ่อพ่อได้อ้างหมู่ซื่อๆก็มี <laughs>
เออ ลงไปนั่นบ่มีประโยชน์จังเด้
เออลงไปบ่มีประโยชน์พ่อได้อ้างซื่อๆ
แม่น มีประโยชน์อิหยังแหละลงไปนั่นน่ะมีประโยชน์เด้ล่ะ
อ่ายับเปลี่ยนมุมจักหน่อยกัน <coughs> มื้อนั้นขึ้นขี่เรือไปน้ำสร้างศาสตร์ไปขี่แล้วยามกูดยางจังซี่ละ
เออ
เรือเราผันหัว ได้จอดเอาจอดครับไปส่งข่อยก่อนว่าซั่นใครอยู่ได้หานาทีอยู่ซั่นดอก
เออ มันถือกี่แล้วล่ะครับปลาด่างแต่ว่ามันด่างด่างพอดีพอดีปลา
แม่นมันบ่ล่มน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
งานมันบ่ล่ม
วังสองมื้อก่อนคืนหลังนั่นล่มแห้งปลาบ่ติดดัง
งาน มันบ่ล่ม นี่แหละมันก็ถืออยู่ที่ล่ะครับถือกี่แล้วด่างซุ่มนี่
แม่น
ผมเบิ่งมันถือกี่แล้วมัน
พุ่นน่ะโอ้เรา ติดอยู่เรื่อยๆตอนนี้ปลาจะติดคักอยู่มีแต่ปลาเข็งมันบ่ช่วงนี้
ไอ้เข็งก็มีปลาขาวอันเป็นมาปลานะครับปลาตะเพียนนะ
โอ้ปลาตะเพียนน่ะ
ครับปลาตะเพียนมีอยู่สองอย่างปลาตะเพียนกับปลาเข็งนี่แหละ
เออ
ปลาตะเพียนด่างด่างสี่ห้าด่างห้าห้า
ครับ
ถือกี่แล้ว
นั่นถืออีกแล้ว ได้อยู่เรื่อยๆตัวนี้ จักสิก็เป็นตาใสอยู่เนาะหมานอยู่
มันตัวใหญ่หว่าปลา
แม่นปลามันก็ตัวใหญ่ดีตัวงามพร้อม
ยิ่งปลาเนี่ยมันมันอยู่ได้ถึงแล้วเขาปีน
ว้ายยามปิ้งนี่น้ำมันย่อยปอกๆไปแล้ว
มันหนานี่หนาปลามันอยู่แล้ว
เอาละเนาะพี่น้องเอาเบิ่งวิวซ้ำนี่แล้วเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
หลาย
ขอบคุณมากมายครับผม